ได้ฤกษ์บวงสรวงเปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องสูตรรักแซ่บอีหลี ซึ่งละครเรื่องนี้มีเหล่าซุปตาคนลูกทุ่งร่วมแสดงเพียบค่ะ
โอ้โหสมชื่อครับรับรองว่าสนุกแซ่บ ม่วนเลยครับ จริงๆเลยม่วนเลยครับ <laughs> เป็นแนว romantic comedy ดูเข้าใจง่าย แต่ว่าละครเรามีสาระ เรามีอะไรดีๆ แฝงอยู่ในนั้น และโดยเฉพาะความสนุกเนี่ยได้แน่ๆครับ ได้แน่นอน
มันก็มีหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่มุกเพิ่งจะแบบได้ทำเป็นครั้งแรกกับละครอย่างแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าเต้นก็ ทำเต็มที่มาก ๆ ค่ะกับละครเรื่องนี้ค่ะ
บทบาทครั้งนี้แหละครับ ถือว่าท้าทายมาก คือตอนแรกอ่ะพออ่านบทคือต้องบอกว่าคือสิ่งที่ผมอันนี้คือพูดแบบตรงๆเลยนะ คือผมอ่านบทตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่ามันเหมือนละครที่ผมเคยเล่น ก็คือสาวน้อยร้อยล้านวิว แต่พออ่านเอาไปเอามาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่นุ่นผู้กำกับเฮ้ยท้าทายกว่าเดิม ผมมีความสุขกับทุกๆซีนที่แบบเอ้ยพี่นุ่นได้มากำกับ แล้วแบบได้เล่นกับพี่ไม้ ไม่ว่าจะเนี่ยฮะได้เข้ากับลำไยไหทองคำแซ็ค ชุมแพ เนี่ยฮะมีตัวละครหลาย ๆ คนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสนุก
ไม่เล่นละครมานานแล้วทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเรากลัวมันจะทำไม่ได้แล้วหลาย ๆ อย่างก็เลยว่าเอ๊ะ มันจะเหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะพอทาง คุณโอ๊ตคนเขียนบท มาคุยเรื่องบทเรื่องอะไรด้วยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันตรงกับ character พี่ไม้นะเพราะว่าคือแบบมันละครเรื่องนี้แบบเป็นแนวของแบบบ้านๆเลยนะครับแล้ว มันเป็นเรื่องของ น้ำปลาร้าซึ่งเรามันเป็นธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วก็เลยเอ๊ะมันใกล้ก็โอเคครับเพราะว่ามันเรามาเล่นเป็นพ่อพระเอกครับ ก็ตัดสินใจเพราะว่า ก็ควรจะเหมาะนะฮะ
เหมาะครับพี่
ตอนแรก
เหมาะไหมเหมาะมากมาก
ตอนแรกนี่คือเป็นเรื่องใหญ่กันเลยนะครับ
มีเสน่ห์มาก จริงๆ
ทุกคนงงว่าจะหาแม่ยังไง
ใช่ อันเนี้ยคือตอนแรกคือแบบพอบอกผู้กำกับบอกว่าให้เล่นเป็นพ่อพระเอก พระเอกว่าพอดูแล้ว ยังกับหนุ่มเกาหลีแล้วมันจะมาเข้ากับผมได้ไงดูนะฮะก็สีผิวก็ต่างพอดีก็มีแม่ครับนะฮะ
พี่หงครับพี่หงพี่หงข
คือผมอาจจะ
คุณหง
าว
ขาวได้แม่แต่ผมหล่อได้พ่อครับ
ครับคุณหง
ถูกไหมฮะ
รับบทแก้วตาค่ะก็เป็นเด็กอีกหนึ่งคนในบ้านเติมฝันค่ะส่วน ลูกก็จะเป็น ผู้ใหญ่ขึ้นเป็น PR ของบริษัทค่ะก็อย่าบอกว่าละครเรื่องนี้คือเราถ่ายทำสนุกมากๆถ้าทุกคนได้ดูก็น่าจะอยากกินส้มตำขึ้นมาทันที <laughs> เพราะว่าน้ำปลาร้าคือแซ่บปากเวอร์มาก <laughs> ค่ะ อุ้ยน่ารักทุกคนยิ่งนักแสดงค่ะยิ่ง
ไม่ทุกคนครับแซ็ค ชุมแพไม่น่ารักไม่ทุกคน
โอ้ยไม่ใช่ไม่แซกยิ่งน่ารักเลยค่ะเวลาเขาเดินมานี่คือเตรียมหัวเราะเลยบางทีก็แบบ
ไม่ทุกคนครับ
ได้นอน <laughs> บางทีได้นอนไหมแล้วเขามีฉายาด้วยนะคะ อะไรนะแซก take เดียวไม่มีอยู่จริง
โอ้คือบอกโอ้อันนั้น <laughs> ผมคือละครเรื่องนี้นะบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลผมมากๆเลยนะครับ
10 ขึ้น
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมได้เล่นกับ ไอดอลของผมนะครับคือพี่ไม้นะครับผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้มาเล่นละครเรื่องเดียวกับพี่ไม้ครับผม
เดี๋ยว
วันก่อนคุณบอกว่าผมเนี่ยเป็นไอดอลคุณวันนี้คุณ
ไม่เราบอกว่าพี่ไม้เป็นไอดอลไปเล่นไปตอบคำถามเกี่ยวกับพี่ไม้ตอบไม่ได้สักข้อนึง
ก็ผมชอบไงแต่ว่าผมไม่ได้ซักไซ้ประวัติพี่ไม้ขนาดนั้นโหคุณลำไยก็ครับในละครเรื่องนี้นะครับก็รับบทเป็นระวีนะครับก็เป็น ระวีนะครับเป็นผู้ช่วยของพี่ตรงๆ character ของผมนั้นก็
character
character ของผมก็จะแบบ เป็นคนที่ ฉลาดนิดนึงครับหัวแหลมครับผม เป็นคนที่คล่องแคล่วผู้ช่วยของคิรินนะครับผมจีบการจีบของน้องลำไยครับหรือชื่ออะไรนะในเรื่อง
ลูกนะเนี่ย
ก็สนุกแน่นอนครับผมแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นอีกหลายๆบทบาทของผม
ก็ตามจีบเรื่อยๆค่ะก็จะมีมุมแบบน่ารักน่ารักกันแต่เขาก็นั่นแหละไม่ได้เรียกผิดแค่ชื่อตัวเองเรียกหนูว่าพลอยใส พลอยใสใครพลอยใสลูกน้ำได้ไหม <laughs> ผิดเรียกผิดทั้งเรื่องค่ะ
ก็ขำๆกันไปให้มันเทคเยอะๆเขาจะได้ตัดไปเป็นเบื้องหลังได้ไง
10 เทค โอ้โห
ถ้าเล่นเป๊ะๆมันจะไม่มีความสนุกในเบื้องหลังครับใช่ใช่ครับมัน
ถามเพื่อนไหมเขาสนุกไหม <laughs> ถามพุ่มกลับไหม <laughs> ก็สนุกค่ะละครเรื่องนี้ก็มาเจอกับพี่ๆด้วยค่ะแล้วก็เป็นมาร่วมงานกับพี่ไม้ด้วย
ทั้งร้องเพลงทั้งแสดงด้วย
ใช่ค่ะ
หลายบทบาทมาก
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ สำหรับละครเรื่องสูตรรักแซ่บอีหลีนะครับทางช่องวันนะครับพี่น้องแฟนๆแล้วก็พี่น้องญาติเพลงนะครับที่เป็นแฟนของช่องวันก็ดีหรือเป็นแฟนเพลงของศิลปินทุกๆคนนะครับบอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับแล้วผม <laughs> พอตั้งแต่มาเล่นละครนี้เป็นถือว่า พอมาเล่นเรื่องนี้อีกรอบหนึ่ง คือแบบมันตื่นเต้นแล้วยิ่งสนุกไปเรื่อยๆครับแล้วก็รู้ว่าชอบครับชอบนะชอบนักแสดงโดยเฉพาะแซ็ค ชุมแพนี่แหละครับ
ขอบคุณครับผม
<laughs> แล้วก็อยากให้ท่านติดตามครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้โห นี่แค่สัมภาษณ์ยังสนุกขนาดนี้ ในละครจะขนาดไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย